เฮียใส่
ได้กลับบ้านแล้วนะคะ ไปไหมเอามาเลย
อันนี้กระเป๋า
ได้กลับบ้านแล้วค่ะ ไปไหมลูกทุกคนเอาเกินไปเพื่อนเลย
คุณพ่อเดี๋ยว
เฮ้ยพอแล้ว
คุณพ่อกลับไปเอารถมาเสียบนะ
แล้วลงไปแล้ว
มา
ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเราไม่เห็นเขาพับจะเกี่ยว อย่ามาถามเด้อพับบ่เป็นเด้อ คุณหมอและพยาบาลที่นี่ดูแลดีมากนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดี FC นิลุยนะคะ วันนี้ได้กลับบ้านแล้วนะคะ มาแล้วผมมาหัดนี่
สวัสดีค่ะ
คุณหมอให้กลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ดีใจมาก จักให้เมื่อบ่ให้เมื่อเด้ข่อยเปลี่ยนชุดถารถ
ค่ะ
มันถอดระบอลอยู่แขน
ถอดน้ำเกลือแล้ว
โอ้ถอดแล้วถอดแล้ว
อันมาเพิ่นว่าน่ะถอดไปหา
เนี่ย
เปลี่ยนหรอเด้
เอาเต็มแล้วบ่ลูก
เต็มแล้ว
เปลี่ยนรถเด้ถอดแล้ว
51
คุณหมอให้กลับแล้วนะคะ คุณแม่ต้อง คุณพ่อมาหอดพอดีพี่น้องค่ะ
ถ้าเปลี่ยนชุดแล้วคุณหมอว่าพรุ่งนี้ต้องตรวจอันนี้ก่อนนะ
ไว้
ดึงมาดึงซอยแม่แน่ลูก
ถอดซอยแม่
เอออยู่ทางนั้นล่ะแม่สิเอาทางนั้นออกมา
แม่เปลี่ยนได้อยู่
เปลี่ยนง่ายค่ะ
แต่กลับแล้วพี่น้องคะดีใจมากนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนที่เป็นห่วงเด้อวันนี้ได้กลับบ้านแล้วนะ
มันไหลได้นั่น
หรือว่าแม่เจ้าสิหันยางแนวใดน่ะเจ้าพาเพิ่นย่างไปอยู่บ่
เปรี้ยวไม่ค่ำ
บ่กล้า
เจ๊เย้า กำลังแต่งหน้าผู้บนสิในเมื่อบ้าน
เอาใหม่ข้าม
สวัสดีค่ะ
อ่ะเอาใหม่ข้าม
ปีนท้องปีนดัง
อาการก็วันนี้ก็ดีเมื่อวานนี้ไปตรวจ เมื่อวานนี้ หมอตรวจพอคืนหัวใจเต้นมาทอกันหมอก็เลยมาตรวจอีกเทือนะคะหมอก็เลยถามว่า อยู่บ้านนะมีคนแบบว่านอนไหลตายบอแบบญาติพี่น้องนะก็เลยว่าบ่มีแต่พี่เขยเพิ่นก็เลยว่าเออบ่เกี่ยวกันคันพี่เขยเพราะว่าภาวะของเรามันเป็น เสี่ยงต่อการนอนไหลตายจังซี่นะเพิ่นถาม ว่ามีญาติไหลตายบ่ก็เลยว่าบ่มีนะคะก็ตอนนี้ก็ให้ระวังเอาว่า คือถ้าเขาเมื่อยถ้าเขาใจมันเต้น แบบเป็นวืบวาบเป็นวืบวาบขึ้นสิเป็นลมขึ้นยังเป็นดูๆนี่ต้องไปรักษาแต่ว่าขั้นอาการตอนนี้ก็คือยังไม่ได้แบบว่าถึงขั้นจะต้องกินยานะคะเพราะว่านี่ตรวจพอโดยบังเอิญ ก็คือว่าท่านได้เป็นถึงขั้นต้องรักษาต้องได้กินยาพี่น้องแต่ให้ระวังเอาพี่ว่า คุณหมอก็วินิจฉัยโรคให้เลยนะคะ ดีพี่น้องโรงพยาบาลนี้เป็นหยังเพิ่นก็บอกโลด ดีกว่าที่แบบว่า เฮา บ่ฮู้และเป็นหลายละเฮาฮู้จักจังซี่นะ วันนี้ก็ได้กลับแล้วนะคะ น้องนุ่มนิ่มก็เอามาด้วยนะคะ
ขาเน่านิลุย
คุณแม่ก็มาหา
สวัสดีค่ะ นี่มาหาลูกกลับบ้านพี่น้อง
นี่ลูกเอาเมียนะ
เนื้ออย่าลืมสมลูก ลืมมาหน่อยนะ
เนี่ยแค่นั้นเลยนะ เชียร์ที
สาวเขียววอง
เดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อนพี่น้องกัน แต่ว่าคืนนี้ลุยกินแล้วล่ะแม่เพิ่นเอากับข้าวมา จีเพิ่นก็จะไปกินเพราะว่าตอนนี้ก็รอที่จะเอายานะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนที่เป็นห่วงเด้อพี่น้องตอนนี้ได้กลับบ้านแล้วนะคะ
เฮียใส่
ได้กลับบ้านแล้วนะคะ ไปไหนเอามาเลย
อันนี้กระเป๋า
ได้กลับบ้านแล้วค่ะ ไปไหมลูกทุกคนเอาเกินไปเพื่อนเลย เฮ้ยพอแล้ว แล้วลงไปแล้วไปไหมลูก เอาเลยเอาทิ้งมามา
ยังไม่หมดเลย
เอาไปทิ้งค่ะไปทิ้งพอแล้ว เอาไปทิ้งที่ไหนอะทางขยะไป
ขอกินก่อน
โอ๊ย รองเท้าหนูอย่าลืมเด้อ กระชอนนั้นก็ไว้ข้างบนก็ได้ดิ ช่วยก่อนคนใส่กระเป๋า อ้วน เอากระเช้าอันสีเท่านะมา เออ
น้ำมันไม่ใช่
ให้คนมา
หมดนะ
เอาไม่มันละกดว่างสิกดว่างไปดิ
คนอื่น
เขาหนากี่
เครียดนะ
ไม่ค่ะตอนนี้เราไม่เอา
ไปลูกไปขึ้น เอาเข้ามาเลย ใส่รองเท้าแม่รองเท้านวล ไปประมาณนั้น
ไม่หมอนเนาะ
ไม่เห็นแล้ว ไปใส่รถเอาไปกระเป๋า
รองเท้าใส่ไม่ได้
แม่นอน อะไร
หมดแล้วค่ะ ไปเลยลูก ที่กลับบ้านแล้วนะคะ ค่ะ ไปลูกไปถือดีๆนะกับหนูอ่ะ บ้านแล้วค่ะ ห้องนี้เหรอ
อันนี้มอบให้ทีมพยาบาลที่วอร์ดนะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปก่อนนะคะเดี๋ยวพี่เอา พี่มาถ่ายรูป มอบให้เรามอบให้หมอเรา เดี๋ยวถ่ายรูป พี่บูเข้าไป เอาให้ไป
ขอบคุณที่ดูแลนะคะ
ขอให้หายไวๆนะคะ เอาเสือมา
นี่จะตายเหรอ
แผลก็ไปทำแผลที่โรงก่อนนะ เดี๋ยวติดตามทางเพจเอา
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะไปลูกไป
คุณแม่ก็ยังหายน้ำเด้อ
<laughs>
ไปให้เลยนะ
ได้ไหมหมดไหม
หมดเข้าไปนั่งนั่งนั่งเข้าไป
กลับบ้านค่ะ ได้กลับบ้านแล้วค่ะเอาผ้าห่มออกไหมลูก
เพื่อนบอม แม่
พับบอลเลย
สองคนเหรอคะ
เราพับเก็บปั๊บปั๊บเขาไปเลย เห็นเรื่องว่าเคยเห็นเขาพับจะเกี่ยว
อย่ามาถามเด้อพาบ่เป็นเด้อ คุณหมอและพยาบาลที่นี่ดูแลดีมากนะคะ
หมอน ครับ ตัวไหนอยู่ ส่วนบางไม้วะ